เฮ้ย นี่มันเป็นคนที่มาจากบ้านลิสเตอรีนนี่ คอนี่ นั่นมันแฮร์รี่พอตเตอร์จากกริฟฟินดอร์นี่
กังวลจังเลยอ่ะ เพิ่งมาอยู่ใหม่ๆเนี่ย
คนจากบ้านพวกนี้จะเอาอะไรมาสู้กับฉัน แฮร์รี่พอตเตอร์ มักเกิลจากเรเวนคลอ พวกแกต้องตายทั้งหมด ลาเต้มะคีอาโต้ สำคัญมากๆ ซา